ทำบูธกิจกรรมนี้ครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยครับ
ครับผมก็ดีใจมากเพราะได้ร่วมงานกับทาง QP มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับแล้วก็เป็นผู้ใช้จริงด้วยเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยจะเห็นแบบถ้าแฟนๆตามจะเห็นแบบผมชอบลง story เอาแบบเอาน้ำสลัด QP แบบเวลาไปต่างประเทศเนี่ยบางทีเราคิดถึงรสชาติที่เราคุ้นเคยอย่างเงี้ยเราก็จะเอาไปเหยาะนู่นเหยาะนี่จิ้มนู่นจิ้มนี่อะไรเงี้ย
มองกลางลูก มองกลาง
ใช่ผมแล้ววันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับผู้โชคดีนะครับให้แบบแฟนๆได้เขาเรียกว่าทาง QP เขาเลือกแบบผู้โชคดีที่ทำอาหารได้ถูกใจนะครับคัดมา 20 คนแล้วก็
ครับ
มาลองชิมอาหารที่เตทำวันนี้ครับ
เออ
มันมีหลายเมนูของเราโปรดเมนูไหน
อ๋อ
มันมีหลายอัน
ผมว่ามันเจ๋งมากตรงที่หนึ่งตอนใน
ไม่เป็นไร
TVC อ่ะมันได้แบบเอาน้ำสลัด QP ไปลองทำหลายๆอย่างบางอันก็แบบจิ้มสเต็กไปหมักสเต็กใช่ไหมครับแล้วก็มีแบบเหมือนเอาไอตัวซอสเอาอันบางอันอ่ะมาทำเป็นผัดสปาเกตตี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยบางอันก็ทำไปจุ่มแบบพวกเส้นโซบะแล้วก็กินเป็นบะหมี่เย็นอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบทำได้หลากหลายอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แค่เป็นน้ำสลัดแต่แบบเหมือนเอาไปทำเป็นหลายๆอย่างได้ไปหมักไป จิ้มไปจุ่มไปราดได้หมดเลยครับ
วันนี้ได้ลองทำเป็นยังไงบ้าง
ทำเมนูด้วย
วันนี้เอามาทำเป็นเอามาราดครับผมเอามาราดแบบเหมือนแบบทำสเต็กแซลมอนแล้วก็เอาน้ำสลัด
เออ
QP รส original เป็นรสที่แบบขายดีที่สุดนะครับคือรสงาดำเอ้ยงาคั่วญี่ปุ่น
เออ
เอามาราดข้างบน แล้วก็ตัวสลัดเนี่ยราดด้วยน้ำสลัด ยูสุโชยุใช่ก็หอมมากแล้วก็มีกลิ่นโชยุสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยกินคู่กันอร่อยมาก
อ่ะพี่เจฝากดีกว่าค่ะว่าผลิตภัณฑ์
ให้ฝากหน่อยครับเต
ครับผมก็ฝากน้ำสลัด QP ด้วยนะครับ มี 7 รสชาตินะครับ ก็สามารถคือเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากที่มีแบบไลฟ์สไตล์ที่แบบไม่ชอบความแบบจำเจอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามา adapt เป็นเมนูได้หลากหลายนะครับผมฝากด้วยนะครับกับน้ำสลัด QP ครับ
อ่ะ
พี่เจค่ะขอถามเรื่องพี่ก้อง ก็คือพี่ก้อง
พี่ก้องห้วยไร่
ก็
เราก็คือ
อ๋อพี่ก้อง
เราก็คือ
โดนพี่ก้องเขาโดนตก
พี่ก้อง
ตอนตกเขาด้อมเรา
เขาด้อมเรา
ผมก็ตกครับพี่ก้องไงก็เหมือน
<laughs> ใครตกใครกันแน่
มีแบบพี่ที่รู้จักอะครับ ก็ไปเจอพี่ก้องแล้วก็ฝากกินมาพี่ก้องแบบชวนกินข้าวด้วยน่ารักมากๆเดี๋ยวไว้มีโอกาส
เออ
เดี๋ยวถ้าเจอพี่ก้องเดี๋ยว ไลฟ์
moment นะวันนั้นมันเป็นยังไงพี่เตเรากับพี่ก้องครับ
คือผมก็ไม่เคยเจอพี่ก้องอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนแบบรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือน energy ของพี่ก้องเขาแผ่พลังความแบบความแผ่พลังบวกพลังความสนุกอะไรมาเต็มที่มากคือแบบถึงเราเพิ่งเจอเขาครั้งแรกเงี้ยแต่เขาแบบเหมือนแบบเราแบบเหมือนแบบ อยากคุยกับเขาอะไรเงี้ยก็วันนั้นเจอก็ มีคนถ่ายรูปผมกับพี่ก้องบนเวทีด้วย
เห็นเหมือนเราไปยืนอยากถ่ายรูปกับพี่ก้อง
ใช่เพราะรู้ไงว่าถ้าพี่เขาลงไปแล้วเดี๋ยวเขากลับบ้านแน่เลยก็เลยไม่น่าถ่ายแล้วก็เลยต้องถ่ายบนเวที
อ๋อ ได้ไหมคะพี่เต
ได้ครับมีเต็มเลย
<laughs> คือเราเป็นแฟนของพี่ก้องอยู่แล้วหรือว่ายังไงเราเป็นแฟน
อะไรนะครับ ไม่คือเราจะชอบเห็นในตามแบบนึกออกไหมครับตามทวิตตามโซเชียลอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็มีความแบบฟอปูของเขาครับ
เออ เออ
ใช่ก็ <laughs> เลยว่าเพิ่งมาเจอตัวจริงครั้งแรกครับผม
เป็นยังไงตัวจริงเหมือนในทวิตที่เห็นไหม
เหมือนเลยครับน่ารักครับแต่ว่าวันนั้นคือเหมือนแบบคือเขาเรียกว่าอะไรวันนั้นแบบเหมือนพอไปเนี่ยมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่า เพื่อนๆที่เรารู้จักเยอะแต่พี่ก้องเขาดูแบบเหมือนแบบไม่ได้รู้จักใครมามากเราก็แบบอยากคุยกับพี่เขาอะไรเงี้ยกลัวพี่เขาเกร็งอะไรเงี้ยเพราะเหมือนในวันนั้นมันมีแต่กลุ่มแบบพวกแบบวง
เรา
นักแสดงวัยรุ่นแบบแกมมงแกมมี่อะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่ก้องเขามาคนเดียวก็เลยแบบกลัวพี่เขาเหงาไง
อ่า เรียกว่าอยากไปช่วยละลายพฤติกรรม <laughs> ให้พี่ก้องไม่เขินอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ปรากฏเรา
เราเขิน
เขินเอง
เองเออ
แต่ได้เห็นที่พี่ก้องเขาโพสต์ไหมว่าโดนเราตก
อ๋อมีคนส่งมาให้ดูครับก็
เออ
อืม
ครับผมพี่ก้องก็ไว้มีโอกาสทานข้าวกันนะครับ
เราก็คอมเมนต์กลับไปเหมือนว่ามีลงมีแรงอะไรด้วยพออย่างนี้เราคอมเมนต์กลับไปด้วย
อะไรนะครับ ใช่ใช่ครับก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีอะเรา
เออ มันมี เป็นอ่ะ
ทุกครั้งที่เราเหมือนเราไปทำงานแล้วรู้จักคนใหม่ๆแล้วเราเหมือนเขาเรียกว่าสร้างพลังให้แก่กันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นใครผมรู้สึกว่าเราแบบเราจะมันรู้สึกใจฟูอะเข้าใจใช่ไหมครับมันรู้สึกเออดีที่แบบ เหมือนได้ส่งพลังงานดีๆให้กันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือถ้ามีโอกาสก็คงจะได้แบบว่าร่วมงานกันหรือว่าไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ได้เจอร่วม
<chuckles> ถ้ามีนะครับถ้ามีครับผมก็หวังว่าจะมีครับ
มี
มี
พี่เตคือเหมือนคนเขาก็ยกเราเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเข้ากับคนง่ายแบบกับใครก็ดูสนิทสนมตลอดเลย
เออใช่ friendly อะไรอย่างนี้
โอ๊ยจริงๆไม่ขนาดนั้นผมว่าจริงๆผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ก็ด้วยความที่เคยทำแบบรายการพิธีกรรายการมาด้วยก็เลยทำให้เราเหมือนแบบ มี energy ที่เราต้องเข้าหาต้องพยายามคุยกับคนอื่นแต่ว่าถ้าแต่ก่อนคือไม่เลยแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คือแบบดีขึ้นเยอะมากในการที่แบบเจอคนแล้วเราแบบ พยายามคุยกับเขาชวนคุยเขาจนเหมือนกลายเป็นติดเป็นนิสัยไปแล้วว่าเราเหมือนดูเหมือนเข้ากับคนง่ายอะไรเงี้ย แต่จริงๆลึกๆแล้วอะพอเราคุยกันเรา
อะไร
เห็นเราอย่างนั้นจริงๆเราเกร็งเผื่อเราแบบเรามีความเขินเรามีความเกร็งอะไรกับคนที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเก็บความรู้สึกเก่งไง
เออคนดูไม่รู้เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลง
เนี่ยแหละครับก็ที่บอกคืองานนะครับคือแบบเหมือนงานที่เราต้องเจอคนเยอะต้องแบบเหมือนรู้สึกว่าถ้าเราไม่พยายามคุยกับใครบางทีเราทำงานกับเขามันก็คือนอกเหนือเวลางานก็คือนั่งกันเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คุยกันผมว่ามันแบบมันอึดอัดอะไรเงี้ยเออ
อืม แต่ว่าถ้ามีงานไหนมีเราก็คือเป็นตัวสร้างสีสัน
อ๋อจริงๆเหรอครับ
ใช่ไหม เพราะเหมือนเราแบบ
ก็จริงๆไม่ทุกงานหรอกผมว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไร nature ของคนมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่า หลากหลายคนที่เราแบบนี้เราเข้าได้ง่ายแบบนี้เราแบบเราจะเกร็งๆหน่อยเวลาเราเจออะไรเงี้ยมันมีผมก็เจอคนหลากหลายบางทีเจอคนที่ผมแบบ คุยยากเงี้ยเราก็จะแบบเราก็จะเกร็งอะไรอย่างเงี้ยใช่
เรามีวิธียังไงกับคนที่แบบคุยยาก
ต้องใจดีสู้เสือเออนึกออกไหมแต่บางทีเวลาผมเจอคนที่ผมไม่กล้าคุยอ่ะเขาก็จะมาคุยกับผมเองอะไรเงี้ยใช่
เออ ถือว่าเราโชคดีนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราไปงานคนเดียวเหรอคะพี่เตปกติเราเป็นคนแบบ สนุกสนานกับเพื่อนเราเข้าไปงานคนเดียวอย่างเงี้ยนั่งอยู่หลังเวทีคนเดียว
นั่นแหละถ้าบางทีไปงานคนเดียวผมก็ต้องพยายามแบบ หาเพื่อนคุยแหละหรือว่าบางทีเออใช่ครับก็ต้องดูแวดล้อมอะไรเงี้ย
เหงาไหมคะ
อ่าไม่นะครับพอดีก็คุยกับบางทีไม่ได้คุยกับพี่นักแสดงก็คุยกับแบบทีมพี่ๆทีมงานอะไรแทนอะไรเงี้ย
ก็ถึง
ทั่วถึงครับ
งานวันเสร็จพี่เต
ครับ
โอเคนะทุกคนค่ะ
โอเคไหม
ครับ
โอเค
โอเคคร
ขอบัคุณพี่เตค่ะ
บ